สวัสดีครับทุกคนพบกับผม bomzaghi4 นะครับเราห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับการรีวิวผู้จัดการทีมนะครับในคลิปนี้เนี่ยกลับมารีวิวผู้จัดการทีมที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นผู้จัดการทีมคนเดิมนี่แหละครับแต่ว่าเป็นแผนใหม่ล่าสุดนะฮะเพิ่งจะออกมาไม่นานนี้เองนะครับแล้วก็แผนเนี่ยละม้ายคล้ายคลึงกับแผนสุดฮิตของเฟอร์นันโด Santos นะฮะท่านผู้ชมใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ Jose Mourinho เวอร์ชั่นใหม่บน PES 2020 นะฮะคนละเวอร์ชั่นกับเวอร์ชั่นที่ท่านผู้ชมอาจจะมีมาก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ อันนี้คือหน้าตาการยืนตำแหน่งของแผนของ Jose Mourinho เวอร์ชั่นปัจจุบันนะฮะ 4-3-1-2 ครับเป็นแผนเดียวกับเฟอร์นันโด Santos นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมให้ดูคร่าวๆแบบนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวในเรื่องของลงรายละเอียดผมจะพูดในลำดับถัดไปนะฮะดูฮะแท็กติกต่างๆนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูเทคนิคการจัดนักเตะให้เข้ากับแผน Jose Mourinho กันก่อนครับ คือถ้าเป็นแนวรับเนี่ยผมจะไม่ลงลึกแล้วกันนะฮะเพราะว่าแนวรับทั้งผู้รักษาประตูแล้วก็เซนเตอร์แบ็ก2คนแบ็กซ้ายขวาเนี่ยก็จัดตำแหน่งตามที่ท่านผู้ชมถนัดเลยนะฮะเซนเตอร์แบ็กจะใช้ใครอะไรประมาณนั้นนะฮะเรามาเน้นที่มิดฟิลด์กันดีกว่านะครับแผนนี้เนี่ยมันจะมี DMF อยู่คนหนึ่งนะฮะผมแนะนำว่าให้ใช้ DMF ที่ เน้นเกมรับเป็นหลักเลยนะครับอย่างปาติกเวล่านะฮะเป็น Playing Style The Destroyer นะฮะหรือว่ากองเต้หรือว่าอาจจะเป็นบุสเกตก็ได้นะครับผมส่วน CMF อีก2คนซ้ายขวาเนี่ยแนะนำนะฮะอาจจะเป็นนักเตะที่เป็น Playing Style Box to Box สักคนหนึ่งนะฮะเพื่อเอาไปวิ่งปั่นป่วนในกรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้แล้วก็ลงมาช่วยเกมรับในกรอบเขตโทษของเราด้วยนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็น Creative Playmaker นะฮะหรือว่า Orchestrator หรือว่า Playmaker ตัวต่ำก็ได้นะครับอย่างเช่นลูก้าโบดิสหรือโทนี่โครสนะฮะหรือว่าตามคลิปนี้ผมจะใช้เป็นโลเซลโซนะฮะซึ่งเป็น Playmaker นะฮะเป็นตัวที่คอยปั้นเกมให้กับแนวรุกนะครับส่วน บางคนอาจจะใช้เป็น Hole Player ก็ได้นะ Hole Player คือเป็นตัวที่จะวิ่งเข้าไปหาช่องนะครับวิ่งนำทางเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือว่าเข้าไปทำเกมอยู่บ่อยครั้งนะครับเมื่อเราทำเกมรุกนะฮะผมจะลองเปลี่ยนเป็นเตียโก้คันทาร่าของบาเยิร์นมิวนิกก็ได้นะครับผมเป็น Hole Player นะฮะ ส่วนตำแหน่ง AMF เนี่ยเป็นหัวใจในการทำเกมรุกเลยนะครับแนะนำให้เป็น Creative Playmaker ครับผมอย่างเช่นเนมาหรือว่าใครจะจริงๆใครจะเอาเมสซี่มายืนก็ได้นะเมสซี่จะไม่ใช่ Creative Playmaker นะฮะแต่ว่าเขาก็สไตล์การยืนของเขาเนี่ยเขาก็จะลงมารับบอลบริเวณหน้ากรอบเขตโทษบ่อยๆนะฮะมาเชื่อมเกมได้นะครับอาจจะยืนเป็น AMF ก็ได้นะครับผมเป็นตัวที่มีทักษะในการครองบอลดีๆจ่ายบอลดีๆนะฮะส่วนหน้า2คนเนี่ยตามที่ท่านผู้ชมถนัดเลยนะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับผมควรจะมีความเร็วเป็นหลักนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งควรจะเป็นคนที่ยิงได้ดีนะฮะ แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมในทีมของท่านผู้ชมเนี่ยมีนักเตะคนไหนน่าสนใจนะครับไม่ควรจะจับ CF ที่มีความเชื่องช้า 2 คนพร้อมกันนะฮะควรจะมีความเร็วทั้ง 2 คนหรือว่าเร็วคนนึงนะครับผมหรือว่ายิงหนักๆสักคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวที่พูดมาทั้งหมดนะฮะนี่เป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องของรายละเอียด playing style หรือว่าความสามารถของนักเตะนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมไปเรียนรู้ไปศึกษาจากคลิปรีวิวนักเตะของผมนะฮะเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันก่อนครับอันนี้คือแผน Jose Mourinho เวอร์ชันใหม่ด้านซ้ายมือนะฮะด้านขวามือเป็นเฟอร์นันโด Santos ครับคือคล้ายๆกันนะฮะต่างกันตรงที่กองหน้าครับผมของ Santos จะเป็น SS คนหนึ่งยืนคู่กับ CF นะฮะแต่ว่าของ Jose Mourinho จะเป็น CF ทั้ง2คนแล้วก็ยืนห่างกันนิดนึงนะครับ การรีวิวในคลิปนี้นะครับผมค่า Team Spirit เต็ม max 99 นะครับค่าความคุ้นเคยหรือว่า Familiarity นะครับก็เต็ม 120% นะฮะเพื่อเราจะได้เห็นศักยภาพสูงสุดของแท็กติกนะครับแต่ว่าการเล่นเนี่ยจะเป็นการเล่นเองนะฮะจะไม่ได้ เป็นการเล่นในโหมดซิมนะฮะซึ่งผมก็จะพยายามเล่นในสไตล์ปานกลางนะฮะไม่ได้เน้นสไตล์ของตัวเองเป็นหลักนะครับเพื่อจะได้เห็นศักยภาพสูงสุดนะครับผมของแท็กติกของ Mourinho แล้วกันนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับสำหรับมือใหม่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับผู้จัดการทีมในเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนไหนที่เกมไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยเขาจะใช้ชื่ออื่นนะครับสำหรับ Jose Mourinho ในเกมนี้เนี่ยชื่อในเกมจะเป็น G. HENRIQUES นะครับถ้าออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะฮะถ้าออกเสียงเป็นโปรตุเกสหรือว่าสเปนก็อาจจะเป็นเฮลิเก้นะฮะตามภาพนี้เลยนะฮะเดี๋ยวบางคนอาจจะหาไม่เจอนะครับค่า adaptability นะครับหรือว่าค่าการปรับตัวนะฮะอยู่ที่ 87 เท่าเดิมนะครับแล้วก็ management skill นะครับหรือว่าค่า cost เนี่ยก็อยู่ที่ 870 เท่าเดิมนะครับเหมือนกับเวอร์ชันเดิมนะฮะตัวเลขอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับเป๊ปหรือว่าซีดานหรือว่าเจเก้นคอปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแท็กติกกันดีกว่าครับในเกมนี้มันจะมีแท็กติกอยู่ 2 ระดับที่เราสามารถปรับได้นะฮะก็คือแท็กติกที่เน้นเกมรุกกับแท็กติกที่เน้นเกมรับนะครับในครึ่งแรกเนี่ยผมปรับแท็กติกเป็นแท็กติกที่เน้นเกมรุกหรือว่า offensive tactic นะฮะรูปแบบสไตล์การเคลื่อนที่การเล่นของนักเตะในแมตช์นี้เนี่ยในครึ่งแรกนี้นะครับก็จะเป็นแท็กติกที่เราเน้นเกมรุกเป็นหลักนะครับสำหรับแท็กติกของ Mourinho นะฮะเมื่อเราเป็นฝ่ายครองบอลหรือว่า attacking style นะครับผมจะเป็น possession game นะครับหรือว่าเน้นการต่อบอลนะครับไม่ได้เน้นสวนกลับไวนะครับผม build up นะครับเป็นการต่อบอลขึ้นบอลเนี่ยลักษณะการขึ้นเกมก็จะเป็น short pass หรือว่าส่งสั้นนะครับคือส่งสั้นๆนะไม่ได้เน้นโยนบอลนะครับแล้วก็เน้นความใจเย็นมากกว่านะฮะเหมาะสำหรับใครที่ไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่เนาะ attacking areas นะครับผมหรือว่าพื้นที่จู่โจมนะครับผมจะเน้นจู่โจมจากด้านกว้างมากกว่านะครับแล้วก็ positioning นะครับผมเป็น flexible คือให้นักเตะเนี่ยมีความยืดหยุ่นมีอิสระในการออกนอกพื้นที่ความรับผิดชอบของตนเองนะครับทำให้มีการสร้างสรรค์ในการทำเกมรุกมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะนักเตะ playing style ที่ผมแนะนำไปนะครับอันนี้คือรูปแบบเมื่อเราได้ครองเกมรุกอยู่นะฮะหรือว่า attacking style นะครับเมื่อเราเล่นแท็กติกเป็น offensive tactic นะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการเล่นเกมรับเมื่อเราเป็นฝ่ายตั้งรับในแท็กติกที่เน้นเกมรุกกันดีกว่านะครับ เมื่อเราเป็นฝ่ายเสียบอลนะครับ เราเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่นะฮะ defensive style จะเป็น front line pressure นะฮะ คือให้นักเตะตั้งแต่แนวรุกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือว่ามิดฟิลด์นะครับผมเข้าไปกดดันเข้าไป pressing บีบ การต่อบอลของคู่ต่อสู้อย่างว่องไวนะครับ แล้วก็ containment area นะครับผมจะเน้น เล่นเกมรับป้องกันด้านกว้างมากกว่าตรงกลางนะครับ ส่วน pressing นะครับ การเข้าปะทะเนี่ยจะให้นักเตะเข้าปะทะแบบ aggressive หรือว่าเข้าแบบรุนแรงเลยนะครับ อันนี้คือแท็กติกที่เน้นเกมรุกนะครับ เมื่อเราเป็นฝ่ายเสียบอลเนาะพอเสียบอลไวปุ๊บเนี่ยจะเข้าปะทะไวเลยนะฮะเพื่อให้ได้บอลกลับมาไวที่สุดนะครับ อันนี้คือจบครึ่งแรกแล้วนะครับ เราใช้ offensive tactic หรือว่า tactic ที่เน้นเกมรุกนะครับ เดี๋ยวในครึ่งหลังนะฮะผมจะเปลี่ยน tactic เป็นแท็กติกที่เน้นเกมรับหรือว่า defensive แบบนี้นะ เพื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเป็นสไตล์การเล่นของผมที่บางครั้งอาจจะไม่เหมือนกับท่านผู้ชมบางท่านนะ ให้ดูเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแท็กติกที่เน้นเกมรับนะฮะ สมมุติว่าอันนี้เราเน้นเกมรับอยู่นะฮะท่านผู้ชมนี่คือเราเปลี่ยนเป็น defensive แล้วนะ อันนี้จะต่างจากครึ่งแรกแล้วนะ อย่างงงนะครับสำหรับมือใหม่อย่างงงนะฮะแท็กติกเราเปลี่ยนได้ในเกมนี้นะครับผม เมื่อเราเน้นเกมรับนะครับ หรือว่า defensive tactic นะครับ เมื่อเราเน้นเกมรับแล้วเราเป็นฝ่ายรุกนะครับผมหรือว่า attacking style นะครับ จะเป็นการสวนกลับครับ ก็คือ counter attack นะฮะ มันก็คล้ายๆกับเรื่องจริงเลยครับ คือถ้าเราเน้นรับอยู่ใช่ไหมแล้วเราเป็นฝ่ายรุก คือเราเป็นฝ่ายได้บอลมาแล้วทำเกมรุกเนี่ย เราจะเน้นสวนกลับ ไม่เหมือนกับครึ่งแรกนะ ครึ่งแรกนะครับ ถ้าเราเน้นเกมรุก แล้วเราจะรุกเนี่ย เราค่อยๆต่อบอลนะครับ แต่ว่าถ้าเราเน้นเกมรับนะครับ เมื่อเราเป็นฝ่ายรุกนะครับ เราจะเน้นสวนกลับไวนะฮะ หรือว่า counter attack นะครับ ส่วน build up นะฮะ การขึ้นเกมก็เน้นการส่งสั้น short pass เหมือนเดิมนะฮะ ไม่เน้นบอลยาวนะครับสำหรับแผนนี้นะ attacking areas ก็ยังคงเน้นจู่โจมด้านกว้างมากกว่าตรงกลางนะครับ ส่วน positioning นะครับก็ยังเป็น flexible เหมือนกัน เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามือใหม่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะ คือในเกมนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแท็กติกได้นะครับ ในครึ่งแรกเนี่ยผมใช้แท็กติกที่เน้นเกมรุกเป็นหลักนะครับ แท็กติกที่เน้นเกมรุกเป็นหลักของ Mourinho เมื่อเป็นฝ่ายรุกอยู่เนี่ยในครึ่งแรกนะครับผมจะเป็น possession game นะครับค่อยๆต่อบอลนะฮะ แต่ในครึ่งหลังเนี่ยเราเปลี่ยนแท็กติกเป็นแท็กติกที่เน้นเกมรับ แต่แท็กติกที่เน้นเกมรับเมื่อเราเป็นฝ่ายรุกเมื่อเราเป็นฝ่ายได้บอลนะครับผมในครึ่งหลังนี้จะเป็นการสวนกลับไว ไม่เหมือนกับ possession game ในครึ่งแรกที่เน้นความแน่นอนเป็นหลักนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมเพียงแต่แตกต่างกันที่รูปแบบการบุกนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม อันนี้คือ attacking style นะครับผมเมื่อเราเน้นเกมรับเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมื่อเราเป็นฝ่ายเสียบอลครับ เนี่ยจังหวะนี้คือเมื่อเราเป็นฝ่ายเสียบอลนะครับ เมื่อเราเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ แท็กติกที่เน้นเกมรับเป็นหลักเมื่อเราเป็นฝ่ายเสียบอลนะครับ defensive style นะครับผมจะเป็น all out defense นะฮะคือให้นักเตะทุกคนนะครับลงมาตั้งรับทั้งหมดเลย อันนี้คือดีมากนะสำหรับบางคนที่เน้นเกมรับนะครับ เน้นความแน่นอนไม่เสียการสวนกลับนะครับผมถ้าใช้แท็กติกของ Mourinho แล้วเลือกเป็น defensive tactic นะครับเมื่อเราเป็นฝ่ายเสียบอลเนี่ยนักเตะจะล่นลงมาแนวรับของตนเองเลยนะครับผมทุกคนมาช่วยเกมรับหมดเลยนะครับทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังเนี่ยลงมาต่ำหมดเลยนะฮะจะทำให้โอกาสที่จะโดนสวนกลับเนี่ยมีน้อยนะยกเว้นบางครั้งถ้าเกิดเราบังคับนักเตะเองไปประกบไวเข้า pressing ไว เข้าประกบ 2 คนอะไรเงี้ยอาจจะหลุดตำแหน่งอันนั้นมันขึ้นอยู่กับการเล่นของเราเองนะครับแท็กติกเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะช่วยประคับประคองรูปแบบการเคลื่อนที่ของนักเตะโดยรวมนะครับแต่ว่าการจะแพ้ชนะ <laughs> หรือว่าการจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับมันขึ้นอยู่กับการบังคับของนักเตะเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมแท็กติกมันเป็นการช่วยภาพรวมมากกว่านะฮะท่านผู้ชม อันนี้คือทำให้แท็กติกของ Mourinho เมื่อเน้นเกมรับเนี่ยจะมีความมั่นใจได้ว่าน่าจะหลุดตำแหน่งได้น้อยครั้งนะครับผมมากกว่าแท็กติกอื่นๆที่ ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายนักสำหรับแท็กติกที่เน้นเกมรับและเกมรุกนะผู้จัดการทีมบางคนเนี่ยแท็กติกที่เน้นรับและแท็กติกที่เน้นรุกเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับแต่สำหรับใครที่กำลังมองหาผู้จัดการทีมที่ สามารถเปลี่ยนแปลงแท็กติกรูปแบบการเล่นไปโดยสิ้นเชิงในระหว่างแข่งขันนะครับอย่างเช่นเมื่อเราเน้นประตูนะฮะเราก็เน้นแท็กติกที่เน้นเกมรุกเป็นหลักนะครับนักเตะจะต่อบอลด้วยความแม่นยำนะครับค่อยๆขึ้นเกมเน้นความชัวร์เมื่อเรายิงประตูได้นะครับอยากจะอุดนะพูดง่ายๆเลยพูดตรงๆเลยอยากจะอุดนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นแท็กติกที่เน้นเกมรับแผนของ Mourinho แท็กติกของ Mourinho อันเนี้ยเหมาะเลยนะฮะตอบโจทย์ท่านผู้ชมเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเราเปลี่ยนแท็กติกที่เน้นเกมรับเมื่อไหร่นะครับนักเตะแต่ละคนในสนามของเรานะครับเมื่อเสียบอลเนี่ยเขาจะลงมารับต่ำนะฮะท่านผู้ชมไม่ได้ยืนสูงนะฮะเพราะว่าเน้นสกอร์เป็นหลักนะครับเหมือนกับเรื่องจริงเลยนะเหมือนกับ Mourinho เรื่องจริงเลยนะฮะท่านผู้ชม อันนี้คือเป็นความแตกต่างนะครับผมของ แท็กติกของ Mourinho กับแท็กติกของผู้จัดการทีมคนอื่นนะฮะซึ่งแผนนี้แท็กติกนี้นะครับก็เป็นที่น่าสนใจเพราะว่า formation ก็เป็นแผนที่ท่านผู้ชมคุ้นเคยหรือว่าแผนยอดนิยมอย่างเฟอร์นันโด Santos นะครับเพียงแต่ว่ากองหน้าอาจจะยืนห่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะต่างกันตรงแท็กติกนะครับแต่ว่าก็มันขึ้นอยู่กับรูปแบบการเล่นของท่านผู้ชมด้วยนะแท็กติกหรือว่าแผนการเล่นมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่จะพาทีมของท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปตามสไตล์ของท่านผู้ชมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมใช้แผนนี้ใช้แท็กติกนี้ของ Mourinho แต่ว่าเล่นไม่เข้ากับแผนของแท็กติกของ Mourinho นะครับเล่นยังไงก็ไม่ชนะไม่เก่งนั่นเองนะครับควรจะศึกษาภาพรวมไปด้วยนะครับแล้วก็ศึกษานักเตะแต่ละคนด้วยนะฮะท่านผู้ชมทั้งการรีวิวผู้จัดการทีมแล้วก็การรีวิวนักเตะนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มี Mourinho เวอร์ชันเก่าอยู่แล้วอยากได้เวอร์ชันนี้นะครับท่านผู้ชมจะต้องขายเวอร์ชันเก่าก่อนนะครับแล้วก็รอเกมรีเซ็ตแบบสุ่มมาวันละ 3 เวลานะครับก็คือตีหนึ่ง 9 โมงเช้า 5 โมงเย็นนะครับ ทุกๆ 3 เวลานี้นะครับเกมจะสุ่มมารีเซ็ตว่าผู้จัดการทีมคนไหนจะออกมาให้เราได้ซื้อในตลาดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ